Ventaja ahora es de dos goles.
No hay duda de a quién le van bien las cosas ahora, ¿eh? La única duda es cuántos más goles tendremos.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Eden Hazard ร่างใหม่ล่าสัตว์กับ playstyle Classic Number สิบครับโดยฮาซาร่างนี้นะผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะครับขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆนะที่ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวนะก็คือพี่เขาส่งมาให้รีวิวผมก็ไต่จาก ดี สอง ขึ้น ดี หนึ่ง ให้พี่เขานะก็เป็นการตอบแทนนะรีวิวฮาซาตัวเดียวนะนะก็เอาฮาซานี่แหละแบกขึ้น ดี หนึ่ง นะแนวทางการอัพก็อย่างที่บอกไปครับ boost ที่แนะนำใส่ก็แนะนำว่าใส่เป็น boost พวก striker หรือจะใส่เป็นพวก ball carrying เทคนิคก็ได้อยู่ที่ความชอบแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าเป็น striker นะครับผมแล้วก็ฮาซาจะเป็นกองกลางนะฮะหรือ เอส เอส ที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเล่นปีกก็ได้นะครับนะเล่นกับสโมสรเชลซีนะครับร่างนี้นะมาใน playstyle Classic Number สิบตำแหน่งที่แนะนำก็จะเป็น เอ เอ็ม เอส เอส แล้วก็ปีกแล้วกันแต่ว่าปีกจะกลายเป็น off style เด้อ overall ก่อน boost หนึ่งร้อยครับ boost แล้วหนึ่งร้อยหกนะเนี่ยครับพลังด้านในอัพแบบแต่งเครื่องมาก็จะคือสวยงามๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับอีเดนฮาซานะจะเด่นไปทางด้านพวก speed ต้นนะครับความคล่องตัว ball control การหาช่องจบสกอร์จ่ายบอลสั้นนะร่างนี้จะจ่ายบอลดีขึ้นมากว่าร่างอื่นนะ speed speed ต้น kicking power ยิงแรงกว่าร่างเดิมนะครับผมแล้วก็balance อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีครับใช้สองเท้า very high ด้วยข้อดีของฮาซานะก็คือยิงได้สองตีนนั่นเองนะครับ skill ที่ได้มาก็มีdouble touch นะครับ Marseille เอ้ยไม่ใช่ momentum dribbling acceleration burst long range curler long range shooting first time shot one touch pass outside curler rabona แล้วก็ยิงจุดโทษนะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็จะเป็นทางด้านหลักๆนะ Fighting Spirit นะครับ Marseille Turn นะที่ผมแนะนำให้ใส่แล้วก็อาจจะใส่เป็น Cut Beside and Turn แบบผมก็ได้แล้วก็อาจจะใส่เป็น skill อย่าง Two Passing เพิ่มเติมเข้าไปเสริมเพิ่มเติมแต่งให้เจ้าตัวก็ได้แล้วก็ Sole Control อีกหนึ่ง skill ก็ได้นะครับนะนอกนั้นก็ใส่ที่เพื่อนๆ ชื่นชอบได้เลยอาจจะเป็น skill ยิงไกลต่างๆนะตำแหน่งที่ผมมาไปเล่นในการรีวิวจะเป็นตำแหน่ง เอส เอส นะครับนี่ยืนต่ำแบบนี้เลยนะสำหรับ playstyle Classic Number สิบนะในการเล่นนะเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มอีเดนฮาซาร่างใหม่ดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหนจะตึงขนาดไหนเหมาะกับการตามล่าใช้งานมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลย ค ครับผมมาเริ่มการรีวิวอีเดนฮาซาครับช็อตแรกพลิกมาโคตรสวยแล้วก็หลอดม่วงหน้ากรอบซัดสู้มูหูเรียบร้อยครับใส่สกอร์ครับช็อตที่สองดักได้เองมาเองเลยครับจากครึ่งสนาม double touch หนึ่งทีจี้เข้าไปที่โทนี่อดัมแล้วก็แหวกออกมาแล้วก็ขอหลอดม่วงซัดสู้ โคตรสุดลูกนี้รับบอลกระชอกมาจากเพื่อนแฉะหนีบูตเก็ตมาแหวกมาแล้วก็ซัดสู้โอ้โหดูแม่งทำเองกินเองหมดเลยครับมาอีกแล้วฮาซาฮาซาว่าไงว่าไงเบียดไม่ลงแล้วความเร็วมีแล้วก็ใส่ก่อยเข้าไปสวยๆครับโอ้โห ดีใจไปหนึ่งทีครับ นี่แต่ลูกนี้ครึ่งสนามครับรับบอลที่ครึ่งสนามบริกระชากหนีบูสเกตหนีออกมาใช้ความเร็วหนีชาบี้แล้ว fake หลอกสองโอ้โหหนีไปหลังหักแล้วก็ไซก่อยเข้าไปครับโคตรตึงโคตรคน เอาจัดครับฮาซาโอ้โห แล้วลูกนี้อุสมานเดเบเล่ปาดมาตรงกลางฮาซาวิ่งสอดขึ้นมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห โอ้โหพื้นที่โล่งๆพี่แกอยู่ตัวเดียวครับเมื่อกี้ double touch ซัดตูมโอ้โห มาอีกแล้วครับบอลผ่านมาจากฮาซาฮาซารับบอล double touch หนีคาร้อนแล้วหลอดม่วงหน้ากรอบเรียบร้อยครับโอ้โหคมจัด ลูกนี้ double double fake ไปหนึ่งทีแล้วก็ double แล้วก็ชูตโอ้โห หลังคือกับขาตายเลยครับมึงเล่นท่าเฮียอะไรเยอะแยะเขาบอก ฮาซา fake ไปหนึ่งทีฟานไดงงแล้วหลอดม่วงเรียบร้อยครับโอ้โหคล่องจัดๆครับโอ้โหไหลมาฮาซาครับฮาซาได้บอล double touch หนึ่งทีกระชาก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 หนี Acceleration Burst มาแล้วก็แล้วก็ปั่นติดแล้วก็ยิงเองไปโอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับอีเดนฮาซาร่างนี้ส่วนตัวผมว่าโคตรเอาเรื่องนะแต่พูดตรงๆว่าหลายคนน่าจะข้ามกันเพราะว่าน่าจะไปเปิดแพ็คพวกพาตินี่มาแล้วอ่ะกุลิตมาแล้วเจ็บหนักกันมานะก็ แต่แต่ถ้าใครแบบว่าเป็นสาวกเชลซีนะครับก็ไม่ควรพลาดเหมือนพี่เขาอย่างเงี้ยนะเล่นไปสิบห้าแมตช์ซัดไปยี่สิบเจ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะย้ำว่าไต่ขึ้น ดี หนึ่ง ไม่ได้ไปเล่นกับบอทนะแต่อย่างใดเลยนะครับผมภาพรวมคือดีครับข้อเสียของฮาซาจะเป็นลูกกลางอากาศแล้วก็ ความบางนะผมตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณเก้าเต็มสิบนะถ้าแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ นะครับไม่บางอ่ะผมจะให้ประมาณ เก้าจุดห้า เลยนะแบบมันเจอกองหลังตัวใหญ่ๆหรือว่า พวกกองหลังเข้าหนักๆส่วนใหญ่ฮาซามันจะเบียดสู้ไม่ค่อยได้นะครับแต่ภาพรวมคือเก่งครับสำหรับอีเดนฮาซาร่างนี้นะเป็นกองกลางหรือ เอ เอส อีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำแล้วกันใครที่เปิดได้ฟรีหรือว่าเปิดออกแล้วไม่อยากจะไม่เอาไม่ไม่ได้เอานำมาใช้ผมแนะนำให้ลองเอานำมาใช้ดูนะครับเป็นแดนกลางอีกหนึ่งตัวที่ครับที่น่าสนใจนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการรีวิวอีเดนฮาซานะครับเพื่อนๆอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์กันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับผม